ภาษาไทยใช้ให้ถูก
คุณผู้ฟังได้รู้จักเสือชนิดต่างๆกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้จะกล่าวถึงเสือที่ไม่ใช่เสือ แต่เป็นการอุปมาอุปไมยนำลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมของเสือมาเปรียบเทียบค่ะ เช่นเสือกระดาษ เสือตกถัง เสือผู้หญิง เสือรู้ เสือหิว และเสืออากาศค่ะ เริ่มกันที่เสือกระดาษนะคะ เสือกระดาษเป็นสำนวน หมายถึงประเทศ องค์การ หรือผู้ที่ทำท่าทีประหนึ่งมีอำนาจมาก แต่ความจริงไม่มี เช่น มีผู้คิดว่าองค์การสหประชาชาติเป็นแค่เสือกระดาษ คำต่อมาคือ เสือตกถัง หมายถึงเครื่องดักหนู ซึ่งมีแผ่นเหนือปากช่องใช้วางเหยื่อ เมื่อหนูกินเหยื่อจะตกลงในช่องและถูกขังไว้ อีกคำหนึ่งคือ เสือตบก้น เสือตบก้นก็เป็นเครื่องดักหนู ซึ่งมีไก เมื่อหนูถูกไกลั่น จะมีไม้ตบตัวหนูให้ติดอยู่กับปากกระบอก เสือนอนกิน อันนี้เป็นสำนวนค่ะ หมายถึง คนกลางที่ไม่ได้ลงทุนมาก แต่ได้ประโยชน์อย่างสบาย เสือผู้หญิง นี่ก็เป็นสำนวนเช่นกันค่ะ เสือผู้หญิงหมายถึงผู้ที่เชี่ยวชาญในการเกี้ยวและหลอกลวงผู้หญิง ส่วนเสือรู้ก็เป็นสำนวนหมายถึงผู้ที่มีไหวพริบ หรือฉลาดรู้จักเอาตัวรอด คล้ายกับสำนวนนกรู้นั่นเองค่ะ และคำที่ขึ้นต้นด้วยเสือ แต่ไม่ใช่เสือสัตว์สี่ขาจริงๆ ก็คือ เสืออากาศค่ะ เสืออากาศคือผู้ขับเครื่องบินรบด้วยความสามารถสูงค่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นเรื่องของเสือที่ไม่ใช่เสือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วงเดียวกับแมว แต่เป็นเสือในลักษณะของนามธรรมค่ะ